เดี๋ยวลำดับต่อไปผมจะเรียกชื่อนางงามทั้งหมด สิบเจ็ด ท่านนะครับ แล้วเดี๋ยวให้ท่านผู้ว่าเนี่ยมอบเกียรติบัตรเพื่อเป็นเกียรติให้กับนางงามทุกท่านนะครับ ขอเรียนเชิญหมายเลขหนึ่งนะครับ นางสาวพิมพ์นภัสนะครับ เทมรักษ์ครับเรียนเชิญด้วยครับ
ตามผู้ใหญ่แต่ว่าไงผมก็ว่าไง
ขอบคุณครับ จะถ่ายภาพนิดนึงนะครับ อ่าโอเคขอบคุณครับหมายเลขหนึ่งครับเรียนเชิญหมายเลขสองนะครับนางสาวปริศราปฐมปัทมาครับเรียนเชิญด้วยครับหมายเลขสองครับ ลำดับถัดไปหมายเลขสามนะครับนางสาวพิชยานินพบร่มโพครับ หมายเลขสาม มารับมอบเกียรติบัตรนะครับ จากท่านผู้ว่าอยุธยาด้วย ลำดับถัดไปหมายเลขสี่นะครับนางสาวณัฐนิชาประเสริฐการนะครับ
ผมเอาไว้กลางแม่งเลย
หมายเลขห้าครับนางสาววรัญญาฤทธิวาจาครับเป็นเชิญด้วยครับ
เออได้เลยพี่ไม่เป็นไรผมยิงบนหัวพี่กลางแม่ง นางงามบางแสนใช่ไหม ดีโคตรจัด
เรียนเชิญหมายเลขหกนะครับนางสาวณัฐพรเจริญผล
ต้องอย่างนี้ลูกใหญ่ต้องอย่างนี้ เปลี่ยนเลยพี่มาขาย
หมายเลขหกนะครับ เรียนเชิญหมายเลขเจ็ดครับนางสาวสสิการดีประเสริฐครับ
แต่นี่มัน หน่อยดีนะ เป็นตัวอื่นที่มันแปลแหกมาแล้วนะเออ เลนส์ไม่ดีตัวนี้พี่ ข้อเสียแม่งในเรื่องโฟกัสอ่ะพี่เจอยังไง เออ แต่ optic แม่งดีจัด optic แม่งดีจัด ไม่อยากหามุมไหนฟังเลย
ลำดับถัดไปหมายเลขแปดนะครับนางสาวมนทิราพันธุชาครับ
ดีไหมพี่ ว่าพี่บอกดีทุกคนเลย
หมายเลขเก้าครับนางสาววนิดาสุวรรณภาครับ
ไม่กลัวหนาวเลยไม่กลัว โหดอะ
ถัดไปหมายเลขสิบครับว่าที่ ร้อยตรีหญิงอภิชยาแดงจันทร์ครับ
เออพี่ใจนี่ไปเนี่ยพี่จะเปลี่ยนกล้องไป ด้านหน้า อยากอยู่นะ ไม่ไปตรงนี้แล้วเจ็บ
ขอบคุณครับลำดับถัดไปนะครับหมายเลขสิบเอ็ดครับนางสาวอมิตาพงษ์พิจิตรครับ
กล้องมันบังมาแน่ ใช่ปะกล้องกลาง อ๋อกล้องกลางอยู่นู่นเลย
ลำดับถัดไปหมายเลขสิบสองครับนางสาวนภวรรณทั้งรอดครับ ลำดับต่อไปหมายเลขสิบสามครับนางสาววิภาวียกคชาธานครับ ถัดไปคือหมายเลขสิบสี่ครับนางสาวกัญญาณัฐบุญมา ลำดับถัดไปนะครับหมายเลขสิบห้าครับนางสาวปิยธิดาใหญ่บัว
อะไรผมอยู่นี่แหละ
ถัดไปคือหมายเลขสิบหกนะครับนางสาวกชามาศบุญศรีครับ ต่อมาหมายเลขสิบเจ็ดนะครับนางสาวพิมพ์พัฒน์พัสดีครับ เพื่อเสียงปรบมือดังๆให้กับ หมายเลขหนึ่งถึงสิบเจ็ดของเราด้วยนะครับสาวงามทั้งหมดสิบเจ็ดท่านนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญท่านผู้ว่าอยู่บนเวทีก่อนนะครับเพราะว่าท่านผู้ว่าจะเป็นเกียรติในการมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้สนับสนุนสนับสนุนของเราในค่ำคืนนี้การประกวดมิสอยุธยา สองพันยี่สิบสาม นะครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้สนับสนุนดังต่อไปนี้นะครับของงานประกวดมิสอยุธยา สองพันยี่สิบสาม ขึ้นมาบนเวทีเพื่อจะรับมอบเกียรติบัตรด้วยนะครับ เรียนเชิญ The White House Clinic ด้วยครับเสียงปรบมือด้วยครับ The White House Clinic
จะมาเจ
ให้ถ่ายก่อนไง
อะไรอยู่หน้าเราได้
ใช่อะตัวนี้แหละ ผมอันดับสาม
ขอบพระคุณนะครับ The White House Clinic ครับ ลำดับถัดไป
ได้ได้
บริษัทเฮิร์บโกจำกัดครับ
มาอย่างนี้เลยพี่ผมก็ไม่ต้องถามตัวเอง
ไม่ผมปิว แบบสามแบบสาม
ลำดับถัดไปนะครับ ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คครับ
เอ๊ะ
เย้
เดี๋ยวมัน
ถ่ายวิดีโอดีกว่า
ถ่ายวิดีโอไปเลย
ขอเรียนเชิญ Top Expert Nursing Home ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุอยุธยาครับเรียนเชิญด้วยครับ
ก็คือ
งานมิสอยุธยา สองพันยี่สิบสาม จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ลำดับถัดไปมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ ลำดับถัดไปนะครับ ร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาครับ
สุขภาพที่ดี นะครับก็ขอให้ นะครับทุกคนทุกท่านนั้น นะครับได้ มีสุขภาพที่แข็งแรง
ต้องอร่อยแน่ๆเลยนะครับ ร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา
ไปนานๆนะครับก็
ลำดับถัดไปนะครับ บริษัท Master Engineering จำกัด และบริษัท World Star ประเทศไทยจำกัดครับ
ขอให้เย็น
ต่อมาคือร้านอาหารรสเสด็จ ท่านต่อมานะครับ บริษัทยูนิคกรีนจำกัดครับ อ่ะขอให้ สักครู่เดียวครับสักครู่เดียว เดี๋ยวถ่ายภาพก่อน ท่านต่อมานะครับ บริษัทยูนิคกรีนจำกัดครับ ท่านต่อมานะครับ บริษัทรัฐยาคาเฟ่ครับ
นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาบริการให้การ
ท่านต่อมานะครับคลองสวนภูรีสอร์ทครับ
เทียนขอแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหลวงปู่ช่วยฉันด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดนู่นวัดนี้ช่วยฉันด้วยนะแต่หลวงปู่ไม่ได้ทำสงไว้นะครับไม่ได้ทำ ช่วยฉัน นะ ไปช่วยหลวงปู่ขอให้
ลำดับต่อไปนะครับบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน
โตก็ช่วยมาตลอดปี นะครับก็ว่า ใน ท่านที่เดินเข้ามาที่กองอำนวยการ ท่านก็ แล้วก็ในกองอำนวยการเรานั้น
ลำดับถัดไปนะครับบริษัทธนศักดิ์อินเตอร์เทรด สองพันสิบแปด จำกัดครับ ลำดับถัดไปบริษัทชิวกัวฟงจำกัดครับ ลำดับถัดไปบริษัทมั่งมีมหาโชคจำกัดครับ ลำดับถัดไปนะครับบริษัทไทยเอเชียหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งจำกัดนะครับ
แกล้งเราไหมจะมาทำร้ายเราแต่ก็ขอให้รอดพ้นออกพ้นจากตัวเรา นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นปีที่ไม่ดี นะครับก็ขอให้ นะครับ
แล้วก็เสียงปรบมือให้กับผู้สนับสนุนทุกทุกท่านของเราด้วยครับ รวมไปถึงบริษัท Master Hunter นะครับเรียนเชิญด้วยครับ
มีโอกาสที่ใช่จะเป็นความถูกต้องก็ขอให้ลืมขอให้ปีขอให้เที่ยวกันอย่างมีความสุข นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเราก็ช่วยท่านตลอด นะครับเป็นห่วง นะครับเป็นทีมสายเอเชีย นะครับสายสายที่ดีนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเราก็จะมา
เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันหน่อยนะครับ
บางปะอิน นะครับมาถึงเอเชีย
โอเค นะฮะ
บางปะหัน จนมันไป
ตรงไหนอยากได้ภาพอะไรบอกได้เลยนะครับ
มีรถเส้น
สวยงามกันทุกท่านเลยนะครับ
ท่าน มาแล้วรถเมล์
อ่าสามสองหนึ่งแจ๊ะ เอาละครับ เสียงปรบมือให้กับสปอนเซอร์ทุกทุกท่านด้วยนะครับ เสียงปรบมือให้กับท่านผู้ว่า เสียงปรบมือให้กับสาวสวยของเราทั้งหมด สิบเจ็ด ท่าน ยังมีอีกสักภาพสองภาพใช่ไหมครับตากล้องครับ ยังมีอยู่ใช่ไหม จะให้ใกล้ๆกันใช่ไหม เอาทุกคนเลยไหมฮะ หรือว่าแค่ข้างหน้า หรือจะเอายังไง
ขอคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
อ่าเดี๋ยวให้ทางสตาฟ
จุดธูปจุดเทียนบูชา
ช่วยจัดภาพด้วยนะฮะ
จุดธูปจุดเทียนบูชาหลวงพ่อก่อน นะครับแล้วต่อจากธูปก็จะเปิดจะเป็นเรื่องต่อไป สะเดาะเคราะห์เสนียดจัญไรได้สู่ของความเรื่องของเรื่องของเรื่องโชคและลาภ เกิดจากในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่กำลังจะเข้ามา
โอเคครับ มีภาพไหนที่อยากได้อีกหรือเปล่าครับ โอ้วันนี้ลุ้นจริงๆเลยนะครับว่า อากาศของเราเนี่ยจะลงไปถึงสัก สิบแปด องศาหรือเปล่า เมื่อสักครู่นี้ผมเปิดดู ยี่สิบสอง องศา ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ย ยังไม่รู้จะหนาวลงไปถึง สิบแปด องศาหรือเปล่าค่ำคืนนี้ ใส่สูทนี่เหงื่อไม่ออกเลยนะครับ เย็นสบายจริงๆ
เราก็จะไป มีศาลเจ้า เรียกศาลริ้ว
ช่วงนี้จะถ่ายภาพกับสปอนเซอร์หน่อยนะครับ เชิญเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง
รวมกันห้าวันด้วยกันเนาะ รวมกันห้าวันด้วยกันที่อำเภอ
ท่านไหนอยากได้ภาพไหนบอกได้นะครับ
ชาวบ้าน
ถ้าเกิดเรียบร้อยแล้ว เสียงปรบมือให้กับสปอนเซอร์ทุกทุกท่านด้วยนะครับ ขอเชิญพักผ่อนด้านล่างเวทีเลยนะครับ เสียงปรบมือให้กับสปอนเซอร์ด้วยครับ แล้วขอบคุณท่านผู้ว่าด้วยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ให้เกียรติขึ้นมาบนเวที เพื่อจะมารับมอบเกียรติบัตรนะครับ ให้กับนางงามของเรารวมไป